สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่าน ใครต้องการสมัครพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภนะ พื้นที่คือกทมนะครับ รายได้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะ ไม่น้อยนะครับ เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่ารปภของบริษัทที่ชื่อว่ารักษาความปลอดภัย จี ซี เอส Services นะครับ ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเขารับสมัคร ตั้งแต่ตอนนี้นะถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปี หกหก รายละเอียดของงานคือเป็นพนักงานดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยวงเล็บยาม การติดต่อ ท่านสามารถสอบถามบริษัทรักษาความปลอดภัย จี ซี เอส Services ประเทศไทยจำกัด ที่ตั้งนะครับ ที่อยู่ของสำนักงานคือ สองเก้าสองสองทับสองศูนย์ห้า ถึง สองศูนย์หก อาคารชาญอิสระ ทาวเวอร์ สอง ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ บางกะปิ ห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หมายเลขติดต่อก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามไปสอบถามได้ สัญญาจ้างเป็นงานประจำนะครับ อัตราค่าจ้างก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน อัตราที่รับสมัครเขาต้องการ ห้า คนนะ แต่ว่าเปิดรับไปแล้ว สอง คนนะครับ ก็เหลืออีก สาม คนนะ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็ไม่ระบุเพศ ชายก็ได้หญิงก็ดี อายุระหว่าง สิบแปด ปีไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีนะครับ งานนี้ก็เหมาะสำหรับผู้หางานทั่วไป วุฒิการศึกษาประสบการณ์ก็ไม่ได้ระบุไว้ เพราะฉะนั้นใครที่ประสงค์จะทำงานตำแหน่งนี้ก็แนะนำท่านว่าท่านก็ควรจะโทรศัพท์ไปสอบถามเบื้องต้นก่อนนะครับ อย่าช้านะเพราะว่าเหลืออีกแค่สามอัตรา ขอให้ทุกคนที่หางานในช่วงนี้ได้งานทำทุกคน ขอบคุณที่ท่านกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ สวัสดีครับ